สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า กล้วยมันสุกเนาะจ้าพี่น้อง มันงอมคักแล้ว บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้า แพทก็เลยสิทำการทอดกล้วยเนาะจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ครั้งแรกในการทอดกล้วย แพทไปเบิ่งเลยจ้า วัตถุดิบหลักก็สิกล้วยเนาะจ้าพี่น้อง กล้วยงอมๆ สุกๆ เลย แล้วก็สิมีบักพร้าวขูดเนาะจ้า อันนี้ก็แช่ช่องฟรีซไว้แต่หลายเดือนแล้วเนาะจ้า แล้วก็มีอันบักถั่วดินเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็แป้งทอดกล้วยสำเร็จรูปจ้าพี่น้อง ที่แพทซื้อมา แพทเอาที่มันผสมแล้วเนาะจ้า แล้วก็น้ำตาลเนาะจ้าพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นน้ำปูนใสเนาะจ้า อันนี้ใส่นิดเดียวเนาะจ้า บัดนี้แพทก็สิผสมแป้งเนาะจ้า แพทก็สิเอาแป้งสำเร็จรูป แป้งทอดกล้วยเนาะจ้า กับบักพร้าวนี่มาใส่กัน ใส่ค่อยๆ ใส่เนาะจ้าพี่น้อง ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ คนให้มันละลายเข้ากันให้มันดีๆ เนาะจ้า พอแต่ใส่แป้งเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แพทก็สิเติมน้ำลงไปเนาะจ้าพี่น้อง เติมน้ำแล้วก็เติมถั่ว แล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันเนาะจ้า ค่อยๆ ใส่น้ำ ค่อยๆ ใส่แป้งจ้าพี่น้อง แล้วก็ขยำให้มันเข้ากัน ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเทื่อเดียวเลยจั่งซี้เนาะจ้า มันก็สิเหลวเกินไป มันก็สิบ่ติดกับกล้วยเราเนาะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้เราก็สิมาเติมน้ำตาลจ้า บัดนี้ น้ำตาลนี่แพทก็สิบ่ใส่หลายเด้อจ้า เพราะว่าแป้งที่ได้มามันเป็นสำเร็จรูปแล้ว เขาก็สิใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนาะจ้า แพทก็สิขยำให้มันเข้ากัน บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อันบักพร้าวมันแข็งจ้า มันอยู่ในช่องฟรีซโดนเนาะ แพทก็รอให้บักพร้าวมันละลายให้มันเปื่อยนั่นล่ะ ขยำขยำคนๆ ให้มันเข้ากันเนาะจ้า พอแต่บักพร้าวมันละลายเนาะจ้า แพทก็สิเติมน้ำปูนใสพี่น้อง เติมจัก กะเอาจ้า เติมน้ำปูนใสแล้วก็แพทก็สิใส่แป้งลงไปอีก ให้มันแบบข้นๆ ติดกับกล้วย เห็นไหมจ้า แพทก็สิใส่แป้งใส่น้ำใส่แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ให้มันจนกว่ามันสิพอดีเนาะ ให้มันบ่เหลวคักแหม ให้มันได้พอหนืดๆ ติดกับกล้วยได้ เห็นไหม เอากล้วยจุ่มลงเบิ่งแล้วก็ให้มันติดกล้วยขึ้นมาแหมจ้าพี่น้อง มันสิได้แบบนี้เลยจ้า บัดทีนี้แพทก็สิพักแป้งไว้เนาะจ้า พักแป้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะจ้า แพทจั่งสิมาทอดจ้า พอแต่ครบเวลาที่พักแป้งไว้แล้วเนาะจ้า แพทก็สิมาปาดกล้วยลงเลยจ้าพี่น้อง ปาดปาดลงเลย เฮาเฮ็ดกินเองเนาะจ้าพี่น้อง หน่วยหนึ่งน่ะสามชิ้นพอจ้า แบบชิ้นแบบหนาๆ ใหญ่ๆ ไปเลยจ้า บัดนี้ขั้นตอนการทอดเนาะจ้าพี่น้อง แพทก็สิตั้งน้ำมันเนาะจ้า ให้น้ำมันมันร้อนๆ จัดๆ เลยจ้า ทอดไฟกลางเด้อจ้าพี่น้อง ไฟกลางไปหาอ่อน อย่าให้มันแฮงเด้อ แล้วก็เฮาก็เอากล้วยใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นจั่งซี้จ้า แต่มันอาจจะติดกันแหน่จ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังมันคือติดกันจ้า แต่ว่าเวลามันเย็นแล้วมันแกะออกจากกันได้เนาะจ้าพี่น้อง มันสุกมันเย็นแล้วมันก็สิกรอบแหมจ้า ที่มันติดกันนี่เพราะว่ากล้วยมันนั่นสุกโพด หรือว่าแป้ง เป็นนำแป้ง หรือว่าเป็นนำกล้วย แพทก็บ่รู้คือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าเวลามันเย็นแล้วมันกรอบเนาะจ้า มันก็สิแกะออกจากกันได้เนาะจ้า แพทก็สิทอดไปเรื่อยๆ เนาะจ้า จนว่ากล้วยแพทเบิดเนาะจ้าพี่น้อง แป้งที่ผสมไว้นี่ เฮาทอดบ่เบิดนี่ เฮาก็สามารถใส่ตู้เย็นหรือว่าช่องฟรีซไว้ถ้าทอดอีกแบบ หลายๆเทื่อก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง แพทก็สิค่อยๆทอด ค่อยๆพลิกไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง บางอันมันก็บ่ติดเด้อจ้ะ บางอันมันก็ติด ก็งงคือกันจ้ะ หรือว่าเป็นนำเฮาแบบชุบแป้งหนาโพดบ่ หรือว่ามันค่อยติดกันแหมจ้ะพี่น้อง อันนี้ผู้ใดเป็นแม่ค้าทอดกล้วย มีเคล็ดลับจั่งใดก็มาบอกกันแหน่เด้อจ้ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดตอนที่เอากล้วยลงนะ มันจั่งสิบ่ติดกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บัดทีนี้พอมันสุกแล้วเนาะจ้ะ แพทก็ค่อยๆคีบขึ้นเนาะจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันไว้เนาะจ้ะ แล้วก็พอมันเย็นแล้ว เฮาก็พร้อมรับประทานได้เลยจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้นนะ อันนี้แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เทิงมันเทิงหวาน กล้วยมันก็หวานอยู่แล้วแหมจ้ะ กล้วยมันงอมคักแล้วแหมจ้ะ เอามาทอดมันจั่งแซ่บ ที่เขาทอดขายเนาะพี่น้อง มันจะแข็งๆ แพทบ่ค่อยมักแหมจ้ะ แพทมักทอดกล้วยก็คือต้องให้มันงอมๆสุกๆแบบนี้เนาะจ้ะ มันจั่งกินแซ่บจ้ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะจ๊ะพี่น้อง ทอดกล้วยครั้งแรกของแพทนะจ๊ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพู้นน่ะ มากินนำกันนะจ้า